ให้ทุกคนฝากผลงานกันหน่อยตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างซีดีอ่ะ
ซีดีครับ
ตอนนี้ซีดีมีอะไรผลงานอะไรบ้าง
ก็ผมนะครับตอนนี้ถ่ายละครเรื่องจัดรักวิวาห์ลวงเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะได้เห็นกัน เดือนกรกฎาคมนี้แน่นอนนะครับผมทางช่องวันก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับนะครับตอนนี้ก็ถ่ายทำภาพยนตร์อยู่นะครับผมเรื่องแม่เบี้ยนะฮะก็ได้ดูกันทุกโรงภาพยนตร์นะครับ
เล่นเล่นเล่นเป็นอะไรเป็นงูไหมงู
ใช่
ฮะแม่เบี้ยแม่เบี้ย
เฮ้ยเรื่องนี้ต้องดูผมบอกเลย
แม่เบี้ยอะไรแม่เบี้ยหม่อมน้อยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ยคุณเล่นหม่อมน้อย
เรื่องนี้ต้องดู
ต้องดูไง
สุดยอด
นะฮะกันยายนนี้นะครับ
ดูงูเหรอคะ
กันยานะฮะทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ค่ะโอ้ยหนังหม่อมน้อยนี่ดาราดังๆเยอะนะ
ใช่ใช่
ที่เราได้ยินมาแม่เบี้ยเนาะ
ครับ
ตุ้มตาม
ครับผมครับฝากซิทคอมเรื่องมือปราบกุ๊กกูนะครับ
มือปราบกุ๊กกูเมื่อกี้ไม่
ครับผมใช่ครับผมเอาอีกทีนะฮะฝากซิทคอมมือปราบกุ๊กกูครับผมในช่วงเดือนมิถุนายนได้ดูครับผม
ครับ วันเวลาแล้วครับ
วันเวลาเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะเดี๋ยวตามดูอินสตาแกรมนะครับผม
โอเค
คือให้ถ่ายไปสักพักก่อนตอนนี้เพิ่งเริ่มเพิ่งเปิดกล้อง
เออ
พี่โสนล่ะ
ฝากซิทคอมนะครับเรื่องเป็นต่อนะครับก็ช่องวันนะครับทุกวันพฤหัส4 ทุ่มครับผม
ครับ
แล้วก็ฝากละครเรื่องตะวันตัดบุรพาครับ
อยากดูเรื่องนี้อยากดู
คุณเล่นเป็นตะวันหรือเล่นเป็นตัดหรือเล่นเป็นบุรพาครับ
ตัดนี่ให้พี่เล่นเลยครับ
แฮ่
ผมเล่นเป็นบุรพาครับผม
ครับผม
คู่กับพี่ป้องนวัดนะ
อ๋อ หล่อ
ด้วยกรกฎาคมนี้ได้ดูแน่นอนครับ
ครับผมเอาต่อมาครับคุณกันครับคุณกัน
พี่เกดล่ะพี่เกดล่ะคะพี่เกดล่ะ
พี่เกดพี่เกด
พี่เกดยังเป็นพระเอกอยู่นะ
อ๋อ
ฮะ
นึกว่าไม่ได้เป็นแล้วเห็นเมื่อกี้เต้นอย่างนั้น
ฮะเป็นอะไรก็ได้นะ ก็ ฝากติดตามละครเรื่องใต้เงาจันทร์ครับเล่นกับน้องมากกี้แล้วก็ขอเป็นเจ้าสาวสักครั้งให้ชื่นใจครับเล่นกับน้องแมทเทรนีครับผม
เราเล่นเป็นอะไรเจ้าสาว
ขอเป็นเจ้าสาวสักครั้งให้ชื่นใจจะใครขอผมไง
อ๋อ
น้องการ
น้องการครับ
ผมฝากที่ช่องลูกพี่ลูกน้องนะฮะลูกพี่ลูกน้องดูทาง YouTube นะ YouTube เพราะว่าตอนนี้ไม่มีแล้ว ไม่มี on air แล้ว เพลงนะครับเท่าที่รู้คือฉันรักเธอนะครับผมดอกจัน1232310นะครับผมแล้วก็ละครบัลลังก์เมฆครับบัลลังก์เมฆตอนนี้ถ่ายทำอยู่แล้วก็จะ on air วันแรกวันจันทร์นี้นะครับวันจันทร์ที่ 18 นะครับผม ทางช่องวันนะครับ 2 ทุ่ม 20เป็นต้นไปนะจ๊ะ
โอ้ยนี่ก็ดูละครช่องวัน
อีกอันหนึ่งให้ตั้งฝาก
ครับผมสี่โพธิ์ดำขอให้ผมได้ฝากบ้างสิครับผม อันตัวเราก็ไม่ได้มีซิงเกิลใหม่ที่จะฝาก อันตัวเราก็มีเพียงสี่โพธิ์ดำพวกเราคือ
สี่โพธิ์ดำ
ครับผมสี่โพธิ์ดำครับ 4 ทุ่ม 20ทุกคืนวันพุธครับผมทางช่องวันแล้วก็
วันพุธนะครับผม
ทุกคืนวันพุธ
ใจเย็นตั้มใจเย็นไม่มีใครแย่งตั้มพี่เปิดพื้นที่ให้ตั้มตั้มใจเย็น
สี่โพธิ์ดำครับผมทุกคืนวันพุธทางช่องวัน
โอเค
4 ทุ่ม 20ครับผม
เพราะพวกเราคือ
สี่โพธิ์ดำ
พวกเราคือ
สี่โพธิ์ดำ
พวกเราคือ
สี่โพธิ์ดำ
พอไหม
ผมไม่เบรกเองด้วย
โอ้โหไม่เบรกกูเบรกได้โอ้โห
มีอีกหนึ่งอย่างครับผมนั่นคือคอนเสิร์ตครับ
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตของเรา
เฮ้ยโอ้โหทำไมคนอื่นกูไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเลย
เดี๋ยวคอนเสิร์ตเนี่ยมีสนด้วยไหม
ไม่มีครับ
แล้วทำไมแฟนคลับสนกรี๊ดมากเลยอ่ะ
เพราะว่าเราจะไปดูคอนเสิร์ตพวกเราใช่ไหมฮะ
ใช่ไหม
โอ้ยผมรักพวกคุณมากเลยอ่ะ
อย่าแล้วนะ
โอ้ยถ้าคุณไปดูนะผมถอดเสื้อโชว์เลย
เฮ้ยมีคนแย่งอย่างนี้เลยเหรอ
Seven Wonder คอนเสิร์ต
Seven Wonders คอนเสิร์ต
ครับผมก็เดี๋ยวต้นเดือนกรกฎาคมเจอกันแน่นอน ซื้อบัตร 25 นี้เจอกันนะจ๊ะผมนะจ๊ะผมอ่ะ
บอกแล้วตั้มไม่ต้องรีบพี่ให้พื้นที่
เริ่มพูดไม่ค่อยถูกแล้วครับผม
ติดตามผลงานด้วย
ฝากติดตามผลงานนะครับเจอกันที่ Impact ครับผม
ค่ะ
เพราะพวกเราคือ
สี่โพธิ์ดำเฮ้ยตั้มมันคนละงานกัน
รวมๆกันแหละ
เอารวมๆกัน
ครับผม
ดี
มันพูดสี่โพธิ์ดำสี่โพธิ์นี่รอห้าโพธิ์ดำนะไม่ได้เด้งเลย
ครับผมเพราะพวกเราคือสี่โพธิ์ดำ
เริ่มเพิ่มมาอีกคนแล้วอ่ะ